ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาทำอาหารเกี่ยวกับนะ OTTO นะเกี่ยวกับพวก อ่าเครื่องทำขนมนะครับ แบบไข่ม้วนนะครับอ้าว basic แรกมีอะไรบ้าง มีไข่นะครับ แล้วมีอ่าอะไรเนี่ย ไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีเนยนะฮะเนยอ้าวใส่เนยเข้าไปก่อนนะครับ basic แรก แล้วเสียบปลั๊กกันเลยนะเสียบปลั๊กไปก่อนนะ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปนะ เปิดไฟยังไม่ได้เปิดไฟที อ่า เปิดไฟแล้วนะ ครับง่ายๆครับอาหาร basic แรก
ไอ้ลูกไปไหนวะ
ไม่ อาจจะเป็นนะใส่เนยนิดนึงนะประมาณสัก อ่า เอาเบอร์ก่อนนิดนึงอ่านะฮะจะเห็นได้ว่ามันจะร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็คือตอนนี้มันมีสามแบบนะแบบแรกคือใส่ไข่กับฮอทดอกนะครับอ้าวใส่เข้าไปเลยนะ ใส่ไข่ ก็กวนเล็กน้อยนะ basic แรก จะใช้ไข่อย่างเดียวเลยก็ได้แต่ว่ามันจะเปลืองนะก็ basic แรกใส่ไข่อย่างเดียวแบบที่สองก็คือใช้นะ เราจะโปรโมทนะนิดนึงนะ อ่า อะไรเนี่ย ภูเขาทองครับเล็กน้อยนะครับ ใส่เข้าไป ใครจะหั่นฮอทดอกก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะเป็นแบบใส่ตั้งแท่งเลยก็ได้แล้วแต่นะฮะ อ่าโอเคแล้วพอร้อนแล้วก็ อ่าแล้วใส่เข้าไปข้างในนะมันจะประหยัดพื้นที่ด้วย ใส่ไข่เข้าไปนะอ่าเล็กๆน้อยๆนะ ก็คือไอ้ไข่ได้พลกวนว่าเราใส่ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะภูเขาทอง ก็ไข่ลูกเล็กนะครับ ก็ประหยัดไปหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้น กดเล็กน้อย พอมันสุกมันจะเด้งขึ้นมา มันจะฟูขึ้นมานะครับ สุกยังฮะเริ่มแล้วนะครับ มัวแต่ซุปมันมันมาเอามันดันเอาโอเค มันก็ฟิกไว้นะ อ่าเอาไว้คำหนึ่ง สักครู่นะครับ เนี่ยจะใส่กินกับอ่า มาอ่าซอสมะเขือเทศก็ได้นะหรือว่าน้ำพริกก็ได้นะครับ หรือว่าอ่ามายองเนสก็ได้นะครับเนี่ยฮะแล้วว่าจะใส่พวกเครื่องปรุงของมะเขืออ่าพวกเครื่องเทศก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ นี่ basic แรกนะครับฮอทดอกกับไข่นะ อย่าลืมว่าเปิดเสียบปลั๊กด้วยแล้วไฟมันจะขึ้นนะครับ X check X X steak steak อะไรนะ ถึงไหนแล้วฮะโอ้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเมื่อกี้เราใช้ก้านนะครับ ดันดันลูกชิ้นนะครับ ดันพวกฮอทดอกเข้าไปนะให้มันติดนะฮะพอติดข้างล่างเสร็จแล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ มันก็ fix อยู่แล้วนะไข่อยู่ข้างในนะ ไข่อยู่ข้างนอก หลังจากนั้นสักครู่มันจะขึ้นมาให้นะฮะเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
เราจึงมีร่องเดียว
อ่าเริ่มขึ้นมาเองนะฮะ
เราจึงมีแต่ร่อง
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเลย <laughs> ไม่กล้าเข้ากล้องเอาละครับ
ขึ้นมาเอง
มันเด้งขึ้นมาเองนะอัตโนมัติเลยนะฮะ สู้นะเอาเลยอ่า พอมันสุกมันสุกข้างในอ่ะมันดันขึ้นมาเองก็ใครกันนะมันจะฟองมันมาอ๋อพออย่างนั้นมันดันขึ้นมาเองนะฮะพอมันร้อนข้างใน เราจะใช้ อันนี้ครับไม้เสียบก็ได้นะครับหรือว่ามันจะโอ้โห ก็
มันหักมา
อ่ามันสุกข้างในนะครับ นี่ช่วยหน่อยทุกนี่อ่า
เออเออเดี๋ยว
อ่าอ่ะ รอนะครับ เนี่ยครับมันก็เริ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่า โอเคนะครับ โอ้ยมันขึ้นมาอีกโอ้มันมันสุกแล้วมันดันขึ้นมามันดันขึ้นมา ก็ โอเคนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับหรือว่าใครจะประยุกต์นะครับใส่ข้าวเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ ใส่ข้าวลงไปในไข่นะครับแล้วก็ นี่นะครับ เกลี้ยงสะอาดนะฮะก็มีเนยนิดนึงเราว่าจะพลิกไปอีกด้านนึงก็ได้อีกฝั่งให้มันสุกนะครับมีแรงดันนะฮะพอร้อนข้างในมันจะดันขึ้นมา มันเหมือนกับเรา แล้ว อ่า อ่านี่คือหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับปกติก็เรากินกับอ่าผักนะครับกะหล่ำปีนะครับโรยซอสมะเขือเทศแล้วหรือว่าส้มอ่า ซอสมายองเนสก็ได้นะครับหรือว่า น้ำพริกเผาก็ได้กินกับ อ่าข้าวเหนียวก็ได้ได้หมดนะครับหรือว่ากินกับข้าวนะครับหรือว่าจะมีเครื่องปรุงของอ่าเครื่องเทศ นะครับ ก็อย่าก็อย่าลืมใส่สาหร่ายด้วยนะครับอ่าโรยมาโรยโรยมานะครับ basic แรกก็คือใช้ไข่กับฮอทดอกนะครับ แล้วก็ basic ที่สองคือคุณสามารถใส่สามารถใส่ใส่ ข้าวไปข้างในก็ได้มันถึงอร่อยดีเหมือนกันนะ ข้างข้างข้างอ่าข้างข้างอ่า อ่า ฝั่งด้านนี้จะใส่ข้าวก็ใส่ข้าวเหนียวก็ได้นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วว่าใส่เกลือผักผักบุ้งผักกะหล่ำปีผัก เอ่อ เที่ยวดี ก็โอเค ได้ละทั่วอ้า
อย่าลืมติดตาม YouTube
ผมก็ปลา
Facebook subscribe โกโก้พัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ